ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าไอศกรีมแฮนด์เมด ในมณฑลหวายหยางฤดูหนาวไม่จัดว่าหนาวมากนัก ดังนั้นน้ำในแม่น้ำจึงไม่กลายเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งที่ตระกูลร่ำรวยเหล่านั้นใช้ถูกขนส่งมาจากทางเหนือทั้งสิ้นจากนั้นค่อยหาที่เก็บอีกคราเนื่องจากวิธีการนี้มีต้นทุนที่สูงลิ่ว ดังนั้นปุถุชนที่มีเงินสำรองเพียงน้อยนิดจึงไม่เต็มใจที่จะใช้น้ำแข็งระบายความร้อน นี่เป็นโอกาสทางการค้าที่หลินหร่วนมองเห็น เมื่อนึกถึงเครื่องดื่มเย็นๆในชาติก่อนไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ชนิดต่างๆน้ำแข็งใสหรือไอศกรีมหลินหร่วนก็อดไม่ได้ที่จะน้ำลายไหลออกมา ฤดูร้อนที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนในอนาคตต้องพึ่งพาสิ่งเหล่านี้เพื่อเอาชีวิตรอด เรื่องการทำน้ำแข็งสำหรับหลินหร่วนไม่ได้เป็นปัญหาเลยสักนิด ในด้านวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นี่เป็นเพียงศาสตร์พื้นฐานของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น หลินหร่วนให้หลินเถี่ยจู้ไปซื้อดินประสิวมาเพื่อใช้ทำน้ำแข็ง การใช้ดินประสิวทำน้ำแข็งมีขั้นตอนที่เรียบง่ายเพียงแค่เตรียมน้ำไว้หนึ่งถังแล้วเติมดินประสิวลงไปจากนั้นก็เริ่มผสมทั้งสองเข้าด้วยกันแล้วรอให้พวกมันทำปฏิกิริยาทางเคมีจนกลายเป็นน้ำแข็งเพียงเท่านี้ก็เสร็จสรรพแล้ว เมื่อหลินเถี่ยจู้เห็นน้ำในถังค่อยๆเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งเขาจึงเบิกตากว้างทันใดทะท่านอาจารย์นะนี่มันเกิดอันใดขึ้นกันแน่หรือท่านมีเวทมนต์กัน หลินรวนหัวเราะร่าพลางวางไม้คนในมือลงจากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าไม่ต้องตกใจดินประสิวจะดูดซาบความร้อนเมื่ออยู่ในน้ำดังนั้นน้ำจะเย็นลงอย่างรวดเร็วแล้วจับตัวกลายเป็นน้ำแข็งนี่เป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ทางเคมีเท่านั้น หลินเถี่ยจู้ไม่เข้าใจคำเอ่ยของอาจารย์แม้แต่คำเดียว หลินหร่วนไม่ได้อธิบายอันใดเพิ่มเติม นางเดินไปหยิบไข่ไก่มาสองสามใบเพื่อเตรียมทำไอศกรีม วิธีการทำไอศกรีมไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่ต้องใช้เวลาสักหน่อยเท่านั้น ขั้นตอนแรกตีไข่ให้เป็นครีมในขั้นตอนนี้ต้องใช้ไม้ตีไข่ขาวอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมันขึ้นฟูเป็นสีขาวเนียนจากนั้นก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยน้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนและน้ำส้มสายชูอีกหนึ่งหยด ทว่าตอนนี้ในมือของหลินหร่วนไม่มีน้ำส้มสายชู ดังนั้นนางจึงใช้น้ำมะนาวแทน การทำไอศกรีมและเครื่องดื่มเย็นๆเป็นแผนการที่หลินหร่วนวางเอาไว้นานแล้ว ดังนั้นนางจึงวานให้ร้านฝูซิ่งนำมะนาวมาจากทางลุ่มแม่น้ำเสฉวน เถ้าแก่ร้านฝูซิ่งไม่เข้าใจเขากล่าวว่าเจ้าสิ่งนี้ทั้งเปรี้ยวทั้งขมจนไม่สามารถกินได้แม้แต่ชาวเสฉวนก็ยังไม่กินสิ่งนี้เลยด้วยซ้ำเขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดหลินรวนถึงยอมจ่ายเงินก้อนโตเพื่อให้พวกเขาซื้อเจ้าสิ่งนี้กลับมา ทว่าลูกค้าคือพระเจ้าในเมื่อลูกค้าต้องการพวกเขาย่อมตอบรับ ดังนั้นหลังจากเวลาผ่านไปราวสามเดือนพวกเขานำมะนาวกลับมาสิบตะกร้าทั้งยังมีต้นกล้ามะนาวอีกสองสามต้น เรื่องทั้งหมดนี้ต่างก็ผ่านมาแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีค่าอันใดให้เอ่ยถึงอีกบัดนี้นางแค่อยากทำไอศกรีมให้สำเร็จเท่านั้น หลังจากตีไข่ขาวจนตั้งยอดแล้วยังต้องคนอย่างต่อเนื่องอีกราวหนึ่งก้านธูปจากนั้นก็ค่อยๆเติมน้ำตาลลงไปแล้วคนต่อทำแบบนี้ซ้ำๆจนกว่าไข่ขาวจะข้นเหนียว หลินรวนทำการเจาะรูน้ำแข็งในถังนำผ้าขาวมารองเอาไว้แล้วใส่ครีมลงไปเพื่อรักษาความสดใหม่ หลังจากนั้นก็หันมาตีไข่แดงใส่นมวัวลงไปแล้วเติมน้ำตาลทรายขาวหนึ่งกำมือเมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว นางถึงได้นำครีมไข่ขาวออกมาจากถังน้ำแข็งแล้วผสมสองสิ่งนี้ให้เข้ากันจากนั้นก็แบ่งใส่ชามสองสามใบแล้วนำผลไม้ชนิดต่างๆอาทิเช่นสตรอเบอรี่พีชองุ่นหรือผลไม้อื่นๆมาตัดแบ่งเป็นชิ้น แล้วนำไปผสมในชามไอศกรีมเหล่านั้นจากนั้นก็ปิดผนึกแล้วนำไปแช่ลงในถังน้ำแข็งอีกคราพอครบสิบสองชั่วยามก็สามารถนำมากินได้แล้ว สิ่งที่ต้องระวังก็คือไอศกรีมเหล่านี้ละลายได้ง่าย ดังนั้นต้องคอยสังเกตดูให้ดี เมื่อได้สัมผัสกับไอศกรีมเย็นฉ่ำลายบนลิ้นหลินรวนก็รู้สึกเหมือนได้กลับไปยังโลกอนาคตอีกครา หลินรวนกินไอศกรีมหมดสองถ้วยภายในชั่วอึดใจจนยายเฒ่าเถาขมวดคิ้วเข้าหากันทันใดนายหญิงใหญ่แม้ว่าไอไอศกรีมนี่จะรสชาติดีทว่ามันเป็นของเย็นหากกินมากไปจะไม่ดีต่อสุขภาพนะเจ้าคะ หลินรวนโบกมือปัดไม่เป็นไรไม่ได้กินทุกวันสักหน่อย หลังจากเอ่ยจบนางก็ตักขึ้นมากินอีกหนึ่งช้อน ไอศกรีมเป็นสิ่งที่เก็บรักษาได้ยากแม้ว่านางจะสามารถทำน้ำแข็งได้ทว่าในยุคสมัยนี้ไม่มีตู้เย็นน้ำแข็งละลายเร็วหากไม่รีบกินไอศกรีมเหล่านี้ให้หมดพอพวกมันละลายแล้วคงน่าเสียดายไม่น้อย หลินรวนหาข้ออ้างให้ตนเองในขณะที่ตักไอศกรีมเข้าปากนางก็คิดไปว่าจะเก็บรักษาน้ำแข็งเอาไว้อย่างไรดี เนื่องจากนางวางแผนจะเปิดร้านน้ำแข็งเอาไว้แล้วหากแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้คงจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง น้ำแข็งละลายเพราะอุณหภูมิที่สูงจนเกินไปขอเพียงแค่อุณหภูมิคงที่ก็จะสามารถเก็บน้ำแข็งเอาไว้ได้แล้ว ในยุคสมัยนี้ตระกูลร่ำรวยจะจ้างคนมาขุดห้องใต้ดินสำหรับเก็บน้ำแข็งไม่ต้องเอ่ยเลยว่าค่าใช้จ่ายสูงเพียงใดพวกเขาต้องรอให้ถึงฤดูหนาวถึงจะสามารถนำน้ำแข็งเข้าไปเก็บได้แต่ได้มีความอดทนถึงเพียงนั้น นางมีวิธีที่ดีกว่าซึ่งนั่นก็คือฉนวนกันความร้อน ตอนที่นางยังเยาว์พ่อค้าแม่ค้าที่ขายไอศกรีมตามท้องถนนพวกเขามักจะใช้กล่องเหล็กส่วนด้านในเป็นกล่องโฟมรอบกล่องโฟมรองสำลีเอาไว้หนึ่งชั้นแม้ว่าจะเป็นวันที่แสงสุริยาเจิดจ้าแต่ก็สามารถเก็บรักษาไอศกรีมได้ตลอดทั้งวัน ดังนั้นนางก็เลยคิดจะทำห้องฉนวนกันความร้อนแบบนี้ขึ้นมาขุดห้องใต้ดินแล้วติดตั้งฉนวนกันความร้อนทุกด้านรวมถึงพื้นและเพดานด้วยบ้านชั้นบนก็ต้องทำแบบนี้ด้วยเช่นกันเพื่อป้องกันการกระจายตัวของความร้อนแบบนี้ไอศกรีมที่ทำออกมาจะสามารถเก็บรักษาเอาไว้ในห้องแช่แข็งได้ทั้งยังหยิบออกมาขายได้สะดวกอีกด้วย เมื่อมีแผนการในใจแล้วพอกินไอศกรีมคำสุดท้ายหมดหลินรวนจึงลุกขึ้นยืนด้วยความพึงพอใจคิดว่าในสองวันนี้ต้องหาเวลาว่างไปยังมณฑลไหวหยางให้ได้ ยามโยหลินรวนเริ่มไม่สบายท้องนางรู้สึกปวดท้องและรู้สึกว่านางไม่มีเรี่ยวแรง ความรู้สึกเช่นนี้ราวกับนางกำลังจะเป็นรอบเดือน หลินรวนลูบท้องของตนเองพลางนึกถึงคำเอ่ยของหมอหลวงในวันนั้นหลังจากดื่มยาเหล่านั้นเข้าไปแล้วร่างกายจะปรับสมดุลพอลองคำนวณเวลาดูแล้วก็เกือบจะครบหนึ่งเดือนพอดีและนี่คงเป็นอาการรอบเดือนของนาง หลินรวนมีประสบการณ์ในชาติก่อนมาแล้วนางไม่ได้รู้สึกกระวนกระวายแต่อย่างใดเพียงหันไปบอกเรื่องรอบเดือนกับยายเฒ่าเถาเท่านั้น เมื่อยายเฒ่าเถาได้ยินดังนั้นจึงรีบวิ่งไปเตรียมของสำหรับคนเป็นรอบเดือนทันใด หลินหรวนจ้องมองไปยังของในมือของยายเฒ่าเถาทันใดนั้นบนใบหน้าของนางก็เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามเจ้านี่มันสามารถใช้ได้จริงๆหรือ ยายเฒ่าเถาคิดว่านางไม่รู้ว่าต้องใช้อย่างไร ดังนั้นจึงอธิบายให้นางฟังทั้งยังคิดจะช่วยใส่มันให้นางอีกด้วย หลินหรวนรีบโบกมือปฏิเสธข้าใส่เองได้ นางชอบให้สาวใช้มาดูแลก็จริงแต่สำหรับเรื่องนี้นางไม่อาจให้ผู้อื่นมาช่วยได้แม้แต่ตอนอาบน้ำ นางก็ไม่อนุญาตให้พวกสาวใช้เข้ามาใกล้ หลังจากรับของมาแล้ว นางจึงทดลองใส่อยู่นานสองนาน ในที่สุดนางก็ใส่มันได้สำเร็จ